เนี่ยเจ้าได้เปรียบมั่วแล้ววะอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยบาทนี่ปลาคอใหญ่วะบาทนี่
โอ้ผืนแหลกไปแล้ววะ ผืนแหลกปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
ปล่อยแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ไปไงไหนไป
เฮ้ย
ปัดคอดมาเลยวะไง
เฮ้ยเฮ้ย
ตัวน้อย
ตัวน้อย
ตัวน้อยอีกแล้วตัวน้อยอีกแล้ว
โอ้ย เฮ้ย
ตัวน้อย
คุณปลาคออ้าย โอ้ยงามอยู่งามอยู่ โอ้โอ้โอ้พุ่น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 
โอ้ยใหญ่ก็ตัวแรกตัวนั้น้
โอ งามงามงามสามแต้มแล้วไหม โอ้น้ำมูแล้วพี่น้อง บินเลยบินเลย เอาเอามันสิบินขึ้นนกพี่น้อง โอ้ไก่ไก่ไก่ตัวนี้เพิ่นว่าใหญ่พะนะ อ๋อลุ่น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  มาแล้วพี่น้องมาแล้วปลาดุก
ลากเอาดีพอดี
โอ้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 
เออ ดีออกเลยนะป่า
เออรุ่นงามงามตัวนี้อ๋อรุ่นนี้งามงามงาม เออเออเออโอเคโอเค สวัสดีครับ พบพ่อพยาบลอีกแล้วพี่น้อง หาปลาคือเก่าพี่น้อง หมายหนองหัวคน หมายนี่เคยมาเอาแล้วพี่น้อง ยามเก่า งวดก่อนปลาคอใหญ่ปลาดุกใส่งาม มือนี้ทีมงานเลยเลยจัดให้อีกมือหนึ่ง เสี้ยนแต้มมือนี้เสี้ยนแต้มมาเอง เอาเบิ้งหมายพี่น้องข้างหลังพ่อใหญ่นี่ละ มันหมานคอยรับคอยชมพี่น้อง เบิ้งหมายพี่น้องเบิ้งหมาย หมายหนองหัวคน หนองสาธารณะ ให้ชาวบ้านหาอยู่หากินพี่น้องลื้อ หญ้าลื้อ จอกลื้อแหนออกแล้วก็กัดดางพี่น้อง ห้อยเห็ดไปแล้วหลายหมองเอาเด้ ห้อยมาเอาหลายเทียแล้ว ทีมเสี้ยนแต้มน้ำทีมมือนี่ ตอนนี้มาสองคนอยู่รอทีมงานอยู่ หมายนี่บ่ผิดหวังพี่น้อง ปลาดุกตัวไง เอาคอยรับคอยชมพี่น้อง ลูกหลานหาอยู่หากิน เอาทีมงานเคลียร์อยู่พี่น้อง เคลียร์หมาย กัดไว้แล้ว ประมาณ หกคนมือนี่ ประมาณหกคน
ว่าไปสั่นละ
มันมันเด้อพี่น้องมือนี่ ทีมงาน เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง เคลียร์สะเรียบร้อย เคลียร์เรียบร้อยพี่น้องจอกแหนหลายครับ พูดกองบักแง่เลยแหน
ที่บ้านมันตัว
เอาพร้อมแล้ว ขึ้นแหแล้วพี่น้อง หกผืนหกหรือเจ็ดวะ หกเจ็ดผืนนี่ละ เอาเอาเตรียมกันแล้วเสี้ยนแต้มที่ลงไปในน้ำเลย เอาแต้มไปแล้ว
บ่เลยดอก
เงี้ยเพีย เสี้ยนต่อ เงี้ยเตี้ย
โอ้ยเจ้าก็เปรียบหมูแต่ไอ้ดวน
เงี้ยดุนแหลีด สวย
โอ้ยเนี้ยเนี้ยเอารถโซ่เลย
เอาเอาเอา
ไอ้เที่ยววานตัวเลย
เอาแล้วเอาแล้ว โอ้ย
โอ้ตัวนั้นไหม
โอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เอาเฮ้ยเพียจองแล้วพี่น้อง
เอาเอาไอ้เที่ยเอาเลยไอ้เที่ยเอาก้อนรถเจ้าจะไปจ่อบอน
จองแล้วจองแล้ว
ก่อนเลยเนาะ
เนี่ยเจ้าได้เปรียบหมูแล้ววะอะไรเที่ย โอ้ยบาทนี่ปลาคอใหญ่วะบาทนี่
โอ้ผืนแหลกไปแล้ววะ ผืนแหลกปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
ไว้แล้ว
เอาแยมไปไปยืนพุ่นกับเสี้ยนแต้ม โอ้เพิ่นเอาหมองลักเพิ่นเฮ็ดไว้แล้ว เอาเสี้ยนแต้มวานเลย วานเลยวานไหลเลยวานไหลเลย เอาเสี้ยนแต้มน่ะมุมนั่นละแต้มมันขึ้นดีอยู่ นั่นละแท่นั้นละ
ลงเลยยำแหลงเลยมัน
มันฟู่ไหม
โอ้น้ำเลิกเลยพี่น้อง
มันฟู่
เบิ่ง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 เสี้ยนแต้มสิวาน
ลงลงอยู่
อ๋อ
ลากูจะได้
เคเคเคเอาเสี้ยนต่อก็ไปแล้วเอา
เอา เอา
สีผืนแล้ว
เอาแต่แม่มองนี่
เงี้ยเพี้ยมูลเหรอวะ
เออบอกไงไปเงี้ยพันแหเลยเที่ยพันแหมา พันแหมาเลย
ปลาปลายัง
พอน้อย
ขอหน่อย
โอ้ยปะปอนหน่อยมันนี่ไหม
มันขึ้นหยุดอยู่เลย
พากันรุ่นไหม
ปลาคอน้อยบ่น้อยใส่ว่าน้อยบ่น้อยเด้ของเรา
มุดเออมุดตัดตัวใหญ่เว้ย
<laughs> เบิกเบิกเงี้ยเพี้ยมาแล้วมาแล้ว
พอน้อยดูนึง
เสียหน้าเสียหน้า
บ่หน่อยนะตัวนี้วังวังหาขีดอะไป
เออ โอ้ มาแล้ว
โยนมาเลย
ตัวแรกตัวแรกมาแล้ว ปะทัววันวันโอ้เฮลีดทำงานแล้ววะ
เดี๋ยวทำงานแล้วเดี๋ยวทำงานแล้ว
เอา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 พูดพูดพูดใส่กระช่างเจ้า
เดี๋ยว
ไปไปไปใส่เลยเอาได้แล้วตัวแรกพี่น้อง
ตัวแรกตัวแรก
ใส่แล้วใส่แล้ว
เจ้าของน่ะอยู่ถึง
โดด ใครใครเนี่ย
น้อยพะนะพุ่น อ๋อเสี้ยนแต้มเก็บปลาคอ บ่ใหญ่ปานใด
เอ้ยมาหาอย่างเลยบ่ โอ้ยน้อยเลย แค่ไง
ปลาเข็งไง ปลาเข็งไงบัดนี้โอ้แม่ใหญ่แท้ว่ะ
บ่ได้ว่านหรอก
ไปเช็คนี่แม่ใหญ่ตัว
โอ้ปลาเข็งไงว่ะ
โอ้ยว่านหรอก
เสี้ยนแต้ม
เอาไปตากตาก
อ๋อเสี้ยนต่อนิ่งว่ะ นิ่งแล้วนิ่งแล้วว่ะนี่ น่าน่าจะมีลุ้นน่าจะมีลุ้น นิ่งแล้วนิ่งแล้ว ท่านท่านซูนไปเสี้ยนต่อ เฮ้ยเอามาแล้วปลาดุกน้อยมานะ เขาถือมาแล้วเด้ปลาดุกน้อย เออตัวงามตัวงาม แพ้มือนั้นอยู่แต่ว่า งามอยู่ นี่นี่นี่เดี๋ยวน้อยใส่ เอาเอา อุ้มโอ้ถือมาแล้วปลาดุกตัวแรก ปลาคอตัวแรกขึ้นแล้วบัดนี้ปลาดุกตัวแรกเอา
แปดโล
งามอยู่งามอยู่ เลี้ยงอุ้ยหุย มือนั่นใหญ่ค่ะเด้เนาะมือนี้ก็โอเคอยู่หรอก ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ เอาเก็บแล้วพี่น้อง เอาเอาเอาไปเตียกงุ่มอยู่พี่น้อง ไอ้พี่จ้องมาเนี่ยจ้อง เรายืนอยู่โน่นเลย <laughs> พี่น้องเสียแต้มหมดว่ะ อีหยัง
กบ โอ้ตัวใหญ่
กบใหญ่พี่น้อง ได้กบได้กบป้าตัว เอาเอาเก็บไปเก็บไปกบ
โอ้ยปอปดูไปมันหน่อยครับหน่อยเนี่ย
ตัวปลาดุกนั่นเด็กแม่ปลาดุกไหม
ออกตาก็ได้
ว่าไง
เออตัวใหญ่ไปทางใดวะพี่น้องมื้อนี้มื้อนี้บ่ทันได้เห็นตัวใหญ่ปานใด
ผมจะว่ามันหันหลับปลาดุก
เออแม่นอยู่ เดี๋ยวให้คุณนี้มากัน ออกตาก็ได้ปดูเว้ย
เออตัวใหญ่ บอกวันเอาบอกวันเอาไปหมดสิวะ <laughs> นั่นมันตัวใหญ่
คนหมู่วันดึกถิ่มบุญ
<laughs> ดึกทีมตัวหนึ่งมา <laughs> ป้าได้ตัวใหญ่ได้ดึกทีมมา อ๋ออ๋อ
ไปบุกหมดไปเด้อ
เฮ้ยไอ้พี่
จะปลาหมดตัวน้อย
ตัวหน่อย
อันนี้มันตัวน้อย
จังจังเป็นปลาเดือดนี่แม่น
อืมบ่อนคือปลาบ่อนในเรื่องไง
บ่มีน้ำหันเพราะไง
ปลาปลาใหญ่ด้วยนะเออ
เฮ้ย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  ยังไงพี่ สู้แล้วสู้แล้ว
ตัวตัว
เอาเอาแล้วสู้แล้วพี่น้องสู้แล้วสู้แล้ว
เจ้าส้นปลาคือเป็นส้นตัวใหญ่ที่
มีมีรุ่นแล้วดิมีรุ่นแล้วมีรุ่นแล้ว
หางของ
มีรุ่นแล้วมีรุ่นแล้ว
บ่บ่ที่ตัวใหญ่ดอกระวัง
มีรุ่นแล้วมีรุ่นแล้วคุ้มอยู่พี่น้อง พญาเพียคุ้มอยู่ เอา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 
เอาเอาเอา
หลายคนอยู่พี่น้อง มือนี้มือนี้บ้านป่าบ่บอนแต่เราคุ้มอยู่ เอาเราสิได้เห็นบ่มือนี้
เนี่ยเราออกบานบานมันใหญ่ไหนดอก
เบิ่ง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 พญาเตียแล้วยืนอยู่มุมสูงเด้
นี่ตัวน้อย
แหสิแหบินลงมา
ยังล่ะปลาดุกบ่
ตัวน้อยปลาคอน้อย
ปลาคอน้อยปลาคอน้อย
ว่าเป็นตัวนั้นดอก
ปลาคอน้อยพี่น้อง
ตัวคนละตัว
โอ้ปลาคอน้อยมาแล้ว
คนละตัว
ว้าย
งามอยู่
งามตัวนี้งามตัวนี้
คนละตัวคนละตัว
เอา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 เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว ปลาหลายตัวอยู่ดิปลาหลายตัว
มันตัวนี้เนาะ
ปลาหลายตัวอยู่แล้วเอาเก็บเพี้ยเก็บ เอาสองแต้มแล้ว โอ้คนคนหมานไปเลย
ใจหมอยมองจัก
คนหมานคนหมาน
เอาบ่นี่ไอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ไป
เฮ้ย
พัดคอมาเลยไว้
เฮ้ยเฮ้ย
ตัวน้อย
ตัวน้อย
ตัวน้อยตัวน้อย
โอ้ยตัวน้อยมานะ ตัวน้อยแล้วแล้ว
ตีนแห้งแท้
จังปลาไงครับ
เออ
โอ้ย
เอาเอาเอา
เฮ้ย เฮ้ย
ตัวน้อย
ปลาคอน้อยเล่าเบิ่งกันนะ ปลาคอหน้าเล่าเราสิเป็นจังไดพี่น้อง
โอ้
เฮ้ย
ตัวน้อย
คุณปลาคออ้าย โอ้ยงามอยู่งามอยู่
ตัวนี้ละ
โอ้ยพญาเด้อ
ต้นบ่อน นี่แม่นอยู่
ตัวนี้ละบอล
เออเออเออพี่น้องพี่น้อง โอ้โอ้โอ้พุ่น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 
โอ้ใหญ่ก็โตแล้วตัวนั้น้
โอ งามงามงามสามแต้มแล้วไหม โอ้น้ำมูเหรอพี่น้อง โอ้ยหมายน้องหัวคน
เบิ่งไหม
ฟังแล้วขนหัวลุก เอาเอาเอาหมาแล้วเนี่ยพี่เอาทีมงาน สู่ไปแง่ๆเป็นได เสียนแต้มกูเป็นไดเนาะมันฟังคุณเอาเอาสู่ไป เก็บเราเสียนแต้ม ประคอนบ่ เอาเริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้ว เอาจากจะไปเบิ้ง มันมาทีมงาน เฮ้ยพี่น้อง
งามบ่
คือสีมันแต่ผู้เดียวแต่เนาะ
น้อย น้อย
ตัวน้อยๆแล้วว่าตัวน้อยๆเห็นน่ะ
น้อยก็งามโพดอยู่ดอก
โอ้ ปลาดุกก็เจ็บเจ็บไปปะทุ แหเดียวได้สามตัว
สามมื้อนี้แฮเดียว
อ้าโธ่ผู้สี่เป่าก็แน่นอนแต่ว่า <laughs> สี่เป่าเดียววะ โอ้ใส่ความอดทนอยู่แล้วอย่ามันลือรางดอกมันหันลือแฮ
เดี๋ยวมันลื้อ
ทั้งที่
ยำไปยำมา
มีสามตัวพี่น้อง มามามาเก็บก่อนนี่ อ๋อตัวใหญ่ตัวน้อยก็โชว์จังน้อยเนี่ย
หน่อย
โอ้น้อยก็มือนั่นว่ะแต่ก็โอเคพี่น้อง
ลูกหน่อยลูกหน่อย
เอาเอาเอาแม่มานี่ สามแต้มเลย เอาเอาเก็บเก็บพี่น้อง โอ้
<laughs>
เอาเอาเอา
จ้างเนี่ย
เริ่มได้แล้วพี่น้อง เริ่มได้แล้ว หันหนีใกล้ๆนี่เออ เออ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  เอาเอาพุ่งเสร็จเลยพุ่งถึงบ่ถึงบ่ บินเลยบินเลย
สูง
เอาเอามันสิบินขึ้นนกพี่น้อง โอ้ไก่ไก่ไก่ เฮ้ยดูว่าปลาดุกน้อย โอ้มือนี้คือจะมีแต่ปลาดุกน้อยแต่เนาะ เอาเอาลุ่นลุ่นแล้วกำลังจับอยู่ <laughs> สิปากมือพะนะ ปลาดุก ปลาดุกน้อย
เอามันคือเงียงมันคือไปคัดตรงนี้เนาะ
พ่อใหญ่ดูนปลาดุกน้อยพะนะ มือนี้ตัวใหญ่ๆพอท่านเห็นพี่น้องเห็นแต่พ่องามๆเนี่ย โอ้ยมันบ่น้อยทั้งนั้นนะว้ายพี่น้องโอ้งามงามงามอยู่ตัวนี้งามงามอยู่ เอากระช่างกระช่างกระช่าง
มาแรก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 
เอาเอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่า
โอ้เลี้ยงหุยอยู่เว้ย เคเคเค
มาแรกมาแรก
เว้ย เริ่มหมานแล้วพี่น้อง
ไปขาดนี้แล้วโดนนี้แล้ว
เอาเอาเอาทีมงาน ใต้สายไฟแรงสูงพี่น้องหมานแล้ววันนี้หมานแล้วเริ่มหมานแล้ว กี่ปลามาพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเสี้ยนแต้ม
บ่ทันได้ยังน้ำมูดอก
ได้แน่เหรอกบก็ได้ตัวนั้น
ก็บ่ได้
กบก็ได้ปลาคอก็เริ่มได้แล้วล่ะ สิหาปลากี กินข้าวเที่ยงอยู่นี่ แล้วก็สู้กันต่อพี่น้อง
ไปกี่เดือนหลายตัวอยู่
หาอยู่หากิน
กี่ กี่เดือนหลายตัวอยู่ กี่อิ่มแล้ว
เอาพักกินข้าวแล้ว
มาพอเดี๋ยวมันเอายาก
ปั้นกินข้าวแล้วลุยตัวไปพี่น้อง
เอาครับหนาวว่ะนี่
เอาเอาหนาวคือเก่าแต่ว่าก็
แล้วเขา
เช็คแล้วว่านว่านมักไว้บัดนี้สิมาเช็ค
แดดมันฮ้อนอยู่แดดมันฮ้อนอยู่
ของเซียนแต้มลงเช็ค
แดดมันฮ้อนอยู่ได้หนาวก็ได้
ของพ่อเตียก็สุดยอดได้ลงที่นี่แหละ สีมีบ่ ว่านว่านถิ่มไว้ เอาเอาลงลงลงเช็คแล้วพี่น้อง ลุ่นต่อลุ่นต่อ โอ้ยเพิ่งเงียบหมดว่ะ ใส่ใส่โอ้ยปลาดุก <laughs> ปลาดุกปลาดุกปลาดุก ปลาโดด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 ดัง
ขอหน่อยขอหน่อย
ข้อน้อย โอ้ยเติบอยู่เติบอยู่
เอ๊ะเตรียมกันแล้วเว้ย
เติบอยู่ โอ้ย
เตรียมกันแล้วเว้ย
โอ้ยโดดดังเลยน้อง ใหญ่เติบอยู่ดิ
โดดดัง กับงูอะไรกันนะ
อืมปลาดุกพี่น้องปลาดุก โอ้มันนี่ตัวใหญ่ๆบ่มีว่ะ แต่ตัวพ่อ แต่ตัวกันงามอยู่ <laughs> ตัวบ่ใหญ่ปานใดแต่ก็โอเคอยู่ อืม
ว่าไปอ้อมดีๆไหม ตับอ้อม
อืมตัวงามอยู่ตัวงามอยู่
อ้อมตัวใหญ่อะไรกับบ่แซ่บ
โอ้เก็บเก็บเก็บไป ได้กัน สมควรอยู่มื้อนี้พอได้คนได้แกงอยู่พี่น้องมื้อนี้ หมอหมานปานใดมื้อนี้
ว่าขึ้นบ่
เอาหาว่านสู่กันอยู่ เก็บเรื่อยๆอยู่
อย่างนี้ผมไม่หลังแน่
แต้มมุดอีกแล้ววะ เทียนแต้มมุดอีกแล้ววะ
ปลาดุกรุ่นนี้นะตัวเนี้ย
เฮ้ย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  สิได้เห็นตัวใหญ่แล้ววะนี่เอาเอาเอา โอ้ยปลาดุกแม่แต่บ่ปานใดตัวนี้เพิ่นว่าใหญ่พะนะ อ๋อรุ่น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  ตัวนี้คือสิใหญ่พะนะ
แหดูมัน
เอาเอาแล้วคุ้มอยู่แล้วคุ้มอยู่พี่น้อง
ลากสิ
มาแล้วพี่น้องมาแล้วปลาดุก
ลาก ลากเอา
โอ้งาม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 สายใหญ่สายใหญ่
ไปยางมากมาก ไล่มากพอดีมันดีพอดีแม่ป่า
โอ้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 
เออ ดีออกไล่แม่ป่า
เออรุ่นงามงามตัวนี้อ๋อรุ่นนี้งามงามงาม เออเออเออโอเคโอเค พอปะนะ เฮ้ยเฮ้ยมุดแล้วมุดแล้วมุดแล้ว มุดแล้ว มุดแล้วพี่น้องเฮ้ยมุดแล้ว เฮ้ยปะคอปะคอ
วันชา
เฮ้ยเฮ้ย ไงไงไงถึงวะเฮ้ย
มันเลยนะ
คนมันคนมันคนมัน อ๋อ เก็บไปเรื่อยๆจะแต้มรู้ได้หลายตัวนี่ ได้หลายได้กระช่างนี่ เอาเอาเก็บไปพี่น้องโอ้เรามาเนี่ยพี่เพี้ยมือนี่ เอาเอาเอา หาอยู่หากินพี่น้องเริ่มหมานแล้ว เคลียร์ต่อ พี่น้อง เอามาเบิ่งพี่น้องเบิ่งกระช่างเสี้ยนแต้ม มื้อนี้บ่บ่ปานใดก็โอเคอยู่ก็ได้อยู่ได้สมควรอยู่ เอามาเบิ่งมาเบิ่งถุงปลา เสียนแต้ม เอาพี่น้อง มาเบิ่งของเสียนแต้ม มื้อนี้ก็บ่ปานใดแต่ว่าก็ได้อยู่พี่น้องปลาดุก ตัวงามอยู่ปลาดุกตัวงามอยู่ โอ้ปลาดุกปลาดุกปลาดุก ปลาดุกปลาดุกอืมพี่น้อง พอดีจับเบิ่งกับบ่ค่าแล้วพี่น้องปลาคอก็ได้อยู่
บ่ข่อยเบิ่ง
พอได้ปนได้แกงอยู่พี่น้องมื้อนี้
ข่อยบ่เอาเด้
เราทีมงานก็หากันอยู่พี่น้อง
น้ำแล้วข่อยสิบ่เอาน้ำ
ไม้หนองหัวคน มื้อนี้ก็บ่ปานใดพี่น้อง มาเบิ่งมาเบิ่ง
ว่าบ่ได้ลาก
มาเบิ่งเสี้ยนแต้มอีกกันนะเบิ่งกระช่างเล่าแล้วไหมบัดนี้เล่าได้อีกแล้วไหม ตัวนี้ขอเบิ่งไกลๆกันนะพี่น้อง
อยู่หมองปลาอยู่หมอง
<laughs> เบิ่งไกลๆกันนะตัวนี้ไหม
เออปลาอยู่ตม
โอ้ยเนาะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จังได้กับเบิ่งละตัวนี้ มันบ่เห็นปลาไงพี่น้องโอ้ปลาดุกว่ะคุ้มแล้วคุ้มแล้วคุ้มแล้ว
อยู่หมองเนาะ
คุ้มแล้วคุ้มแล้วมุดแล้วมุดแล้วมุดแล้ว
อะไรไปมันก็ได้
<laughs> มุดแล้วมาดิ โอ้เอาเอาพี่น้อง มุดแล้วมุดแล้ว โอ้สิเห็นอยู่ที่มาดิ โอ้ โอ้แหโอ้แหยาวตัวดิ เอาแล้วมุดแล้วแล้วมุดแล้ว ปลาดุกพะนะ เอาเอาโชว์เลยนะเจี๊ยแต้ม คุ้มอยู่คุ้ม
เอียงขึ้นเหงาไงวะ
โอ้ยเงียงเงียงเงาพะนะ เงียงเงาแสดงตัวใหญ่ได้นี่
บ่บ่บ่ใหญ่ถอดตัวหัน
บ่บ่ปานโถหันมาติ เอามุดอีกแล้วมุดอีกแล้ว เอาเอาเอา เอามุดมุดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มุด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  เงาเลยป่ะนี่ใส่ละใส่ละ ว้าย สวยสวย โอ้ยได้แล้วพี่น้องนี่นี่ได้เห็นแล้วเห็นแล้วมือนี่
เห็นแล้วปลาดุกแล้ว
ไปแล้วไปแล้วพี่เก็บได้พี่น้องไป อืม เลี้ยงอุยหุยไหม
เป็น
คู่กันครับตัวนั้นพอดี เอาใส่ไง
คู่นึง
เอาใส่ไงใส่ไง พี่น้องพี่น้องโอ้งามงามงาม เอาโอเคโอเคมือนี่ เอาเริ่มหมันแล้วพี่น้อง พอดีคอน้อยพอดี คอน้อยคอน้อยพี่น้อง คอน้อยคอน้อยไปไปไปเก็บเก็บเติมกันไปเอาเอาเอาเก็บอีกแล้วเก็บอีกแล้ว โอ้ช่วงช่วงแรกมากดิทำทำแต้มแล้ว เอาเอามันมัน โอ้ได้กบอีกแล้วแม่
กบ
กบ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 
ตัวนี้ละตัวคุ้มบืน เจียวเตยน้อย
เป็นเป็นสองตัวมากบ
สองตัว
โอ้เสียนแต้มฟันกบไปสองพี่น้อง เอาเก็บแล้วกบ สองตัว เริ่มหมานเริ่มหมานควานมาได้สมควรแล้วพี่น้องอยู่พักหนึ่งแล้ว ก็บ้ายแล้วล่ะ ก็ได้ปลากันเรื่อยๆอยู่พี่น้อง เอาปลาขึ้นเรื่อยอยู่ ก็เริ่มหมานแล้วพี่น้อง เอาเอาเอาสู่กันไปทีมงาน
เป็นแต่มีปลายเลยเป็นแต่ที่ยังมือลอยเลย
มันหวานยายดุล เอาพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ปลาปลาใหญ่ด้วยนะเออ
เฮ้ยเฮ้ย
เกี่ยหางหัวเรา